สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปตอนนี้จะพามาประกอบนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้นะครับนี่สี่ก้อนก็ได้ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ อุปกรณ์ที่มีก็จะมีแบตลิเธียมแบบนี้นะครับ เซลล์ละ สามจุดสอง โวลต์นะครับ สามจุดสองแปด วัตต์ได้นะครับ ก่อนที่จะนำมาประกอบนะครับ ก็ทำการ balance แบตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใช้ขั้วบวกกับขั้วลบขนานกันไปหมดนะครับ ทำให้แบตมันเท่ากันทุกเซลล์นะครับ ก็วัดได้ สามจุดสองเก้า นะครับ ตอนนี้ทุกก้อนเลยนะครับ อันนี้เป็นแบต อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีตัวแบตนะครับ แล้วก็มีตัวที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น บี เอ็ม เอส นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี Active Balance ด้วยนะครับ เป็น Active Balance ตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกน็อตต่างๆครับ หลังจากที่เราแพ็คเรียบร้อยเราก็จะนำมาใส่ตัวกล่องแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ นี่ด้านในก็จะมีขั้วแบบนี้นะครับ ก็จะนำแบตมาใส่ข้างในนี้นะครับ ก็สามารถไปใช้ในรถยนต์ได้หรือว่าจะไปทำเอาไปใช้กับปั๊มสูบน้ำก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะไปปรับปรุงใช้ อันนี้จะเป็นทองเหลืองครับ อันนี้แบตเตอรี่ก็ทำการขัดตรงขั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขัดตรงใช้กระดาษทรายขัดตรงบัตรบานี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รวมทั้งขั้วแบตเตอรี่เรียบร้อย แล้วก็ใช้เทปตาสับปะรดนะครับ พันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะพันเข้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปผมก็จะทำการเชื่อมตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ เชื่อมตัว Active Balance กับ บี เอ็ม เอส เข้าด้วยกันครับ สายเข้าด้วยกันเพื่อจะไปต่อกับตัวแบตนะครับ ก็ใช้หางปลาตัวเล็กๆนี้นะครับ หลังจากประกอบเสร็จเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบอีกครั้งครับ มาดูครับ หลังจากที่เราประกอบนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ตัวนี้ มาดูข้างในนะครับ อันนี้ก็ต่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่กล่องของ กล่องดาวเทียมนะครับเอามาดัดแปลงนะครับใส่ อุปกรณ์ในนี้ก็จะมี บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ Active Balance ตรงนี้ ขั้วลบขั้วลบของแบตนะครับ ก็ เข้าที่ขั้วลบของ บี เอ็ม เอส ครับ ส่วนลบจากแบตก้อนที่หนึ่งก็มาที่ลบของ บี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้เป็นชุด Active Balance ส่วนขั้วบวกก็ต่อมาจาก ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่สี่นะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ อันนี้ครับเป็น ด้านในนะครับ จะมัดรวมกันด้วย เทป ตาสับปะรดนะครับ อันนี้ปิดไว้ จะน็อตใส่ไว้สี่ตัวนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ มาดูที่ด้านนอกนะครับ มาดูการทดสอบ ซี ซี เอ ค่า ซี ซี เอ กันนะครับ อันนี้ผมชาร์จเต็มแล้วนะครับ เราลอง test ดูครับ test โวลต์ได้นะครับตัวนี้หนึ่งนะครับ อันนี้ได้ อ่า เอส โอ เอส นะครับ หนึ่งร้อยนะครับ คุณภาพของ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ไอ อาร์ ได้ หกจุดสอง มิลลิโอห์มครับผม โวลต์ตอนนี้ได้ สิบสี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ค่า ซี ซี เอ ได้ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ นี่ครับ คุณภาพการชาร์จก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ซี ซี เอ ได้ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ตอนนี้ แบตลูกนี้นะครับ ใช้มาได้ได้สักพักนะครับ ต่อไปผมก็จะมาทดสอบกับตัวจะมาทดสอบกับปั๊มนะครับ เป็นปั๊ม ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ของเคนโตนะครับ ตัวนี้ จะทำการ สูบน้ำ รดต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำที่ได้กันเลยนะครับ เนี่ยรอดูน้ำที่ได้นะครับ นี่นะครับ น้ำที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้แบตลิเธียม สิบสอง โวลต์นะครับ สามสิบห้า แอมป์ครับ ที่ประกอบเองครับผม สำหรับคลิปตอนนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องตรง รูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ หากมีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.